สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้หน้าจอ NBT ภาคใต้ยังคงเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้และในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้ยังคงเป็นในเรื่องราวของสถานการณ์ความเคลื่อนไหวเรื่องของสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจระดับน้ำค่ะ แม้ว่าในพื้นที่โซนภาคใต้ตอนล่างจะเริ่มคลี่คลายแล้ว แต่ในเรื่องของภาพรวมของการบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะตั้งรับเพราะว่าเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนที่จะทำให้ทุกคนจะต้องตั้งรับโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้ภารกิจของ NBT นครศรีธรรมราชหน้าจอ NBT ภาคใต้ในรายการระเบียงใต้เดินจับมือกับสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะทางสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า เข้าดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องราวของการบริหารจัดการน้ำการขาดการสถานการณ์ต่างๆการเตรียมการตั้งรับในบทบาทของสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า ค่ะวันนี้ชลประทานที่ สิบห้า รวมคลี่คลายสถานการณ์อุทกภัยปี หกแปด เรื่องราวเป็นผันปรื้อค่ะวันนี้รวมพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า ท่านผอ.ปิติหนูเมืองนั่งอยู่ในห้องส่งแล้วขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าจากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่โซนภาคใต้ตอนหลังนี้ก่อนที่จะมาพูดคุยกันนี่เราให้กำลังใจกันสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ
ครับ ก็สำนักงานชลประทานที่สิบห้านะครับ ก็ในฐานะที่ว่าเป็นหน่วยงานนะครับที่ ดูแลรับผิดชอบเรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่
ค่ะ
นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ แล้วก็ภูเก็ตนะครับ ก็ ข้อแสดงความ ให้กำลังใจนะครับสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในพื้นที่สุราษฎร์ธานีครับในเขตเมืองและก็ปากพนังของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะวันนี้ค่ะถ้าเรามองในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำภาพรวมเลยนี่ต้องถามกันแลกง่ายๆว่าเชิญกันมาตรงหน่วยงานเลยทีเดียวสำหรับภาพรวมของสถานการณ์น้ำปัจจุบันนี้เป็นผันปรือมั้งค่ะ
ครับ ครับ สถานการณ์น้ำในปัจจุบันนะครับ สำนักงานชลประทานที่สิบห้าเนี่ยก็มี เครื่องมือในการติดตามนะครับสถานการณ์น้ำไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำฝน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าน้ำท้าในลำน้ำนะครับ ผมก็ขออนุญาตอธิบายไปที่ปริมาณน้ำฝนก่อนนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ในสำนักงานชลประทานสิบห้าเนี่ยมีสถานีวัดน้ำฝนที่ครอบคลุม ห้า จังหวัดนะครับกระจายกันอยู่ทั่วไปทั้งห้าจังหวัด
เหมือนข้อมูลหน้าจอที่ผู้ชมทางบ้านเห็นใช่ไหมคะค่ะ
โดย ใช่ใช่ครับซึ่งเราจะเก็บข้อมูลเป็นรายวันนะครับวันต่อวันแล้วก็รายงานเข้ามาที่สำนักนะครับ จากข้อมูลเนี่ยเราก็ เห็นแนวโน้มว่าในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มของปริมาณฝนก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่มั่งนะครับในบางพื้นที่ครับแต่ส่วนมากแล้วก็คือจะค่อนข้างลดลงนะครับ
ค่ะ ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งว่าในภาพที่เห็นอยู่กราฟิกที่เห็นอยู่เราระบุวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าผอ.ได้แจ้งเบื้องต้นว่าข้อมูลนี้เนี่ยยังคงสามารถที่จะปรับใช้ได้ในในในอนาคตไม่กี่วันข้างหน้าด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับก็ ในอนาคตก็คือจะมีข้อมูลของวันถัดมาเข้า
ค่ะ
รายงานเข้ามาเรื่อยๆครับครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับต่อไปก็คือเป็นการวัดปริมาณน้ำในน้ำท้าครับเมื่อ เราก็จะมีสถานีวัดน้ำท้าในลำน้ำสายหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองถาดีนครน้อยนะครับคลองใกล้ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแม่น้ำตาปีแม่น้ำพุมด้วงของจังหวัดสุราษฎร์นะครับคลองตะกัวป้าที่พังงาหรือแม้แต่คลองบางใหญ่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ
จากข้อมูลช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็เมื่อปริมาณฝนลดลงระดับน้ำท้าใน ลำน้ำสายหลักก็จะมีแนวโน้มลดลงเช่นกันนะครับ
อืมค่ะอัปเดตข้อมูลตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมทางทางบ้านนี้สามารถที่จะเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ตรงช่องทางไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อข้อมูลได้ที่เว็บไซต์หรือว่า เว็บไซต์ของส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานสิบห้าหรือไปที่ เฟซบุ๊ก ของส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาครับ
ค่ะ ยังคงต่อเนื่องค่ะพี่น้องเพราะว่าผอ.บอกว่าวันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณน้ำโดยเฉพาะในอ่างเก็บน้ำด้วยเพราะหลายท่านยังคงเป็นข้อกังวลสงสัยกันอยู่ว่าเอออ่างเก็บน้ำที่อยู่ในพื้นที่สามารถที่จะรองรับน้ำได้หรือไม่แล้วคือพูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านบางคนบอกว่าฝนตกหนักต่อเนื่องหลายๆวันผ่านนี้แล้วอ่างมั่งเคลื่อนมั่งตีแตกไหมนะนี่เป็นเป็นเป็นภาษาชาวบ้านค่ะ
ครับ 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 สถานการณ์ น้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ
ค่ะ
ผมขอแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
สำนักงานชลประทานสิบห้ามีอ่างเก็บน้ำในความรับผิดชอบนะครับก็คือจะอยู่ในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ จำนวนหกอ่างนะครับจะอยู่ในเขตจังหวัดกระบี่สามอ่าง
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตอีกสามอ่างนะครับ ความจุรวมนะปัจจุบันนะครับก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมดนะครับก็เรายังสามารถรองรับน้ำได้ กรณีที่ว่ามีฝนตกยังสามารถรองรับน้ำลากได้อีกบางส่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่เหลืออีก หกอ่างนะครับ อีกเก้าอ่างครับก็จะอยู่ในเขตลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะคืออยู่ในโซนของอ่าวไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็จังหวัด
อ๋อค่ะ ค่ะ
นครศรีธรรมราชนะครับ จำนวนเก้าอ่างนี้ก็จะมีความจุรวมประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมดครับทีนี้การวางจัดการอ่างตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมโดยการระบายน้ำล่วงหน้าเพื่อรองรับน้ำหลากครับ
ค่ะ อ่า ต่อข้อคำถามเรื่องของอ่างเก็บน้ำเนี่ยค่ะ ปกติแล้วเราก็จะมีการส่งทีมเจ้าหน้าที่คอยดูแลโดยเฉพาะเรื่องของ อ่า ความปลอดภัยของการทดสอบระบบอ่างอะไรต่างๆ คือ คือมีประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีครับมีประจำครับมีส่วน
อืม
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของโครงการชลประทานที่รับผิดชอบอ่างเก็บน้ำนั้นๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานชลประทานที่สิบห้าเองครับก็จะมีฝ่ายที่ทำการดูแลเรื่องของความปลอดภัยเขื่อน
ค่ะ
เป็นหน้าที่โดยเฉพาะครับ
ค่ะ อ่า คราวนี้ค่ะมาถึง อ่า ช่วงที่เราได้เห็นว่าสำนักงานชลประทานที่สิบห้าเนี่ยเขาเข้าไปดูแลในเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่รับผิดชอบ เหมือนกับที่ผอ.ได้บอกไปว่าความดูแลของสำนักงานชลประทานที่สิบห้าเนี่ยมีอยู่ด้วยกันห้าจังหวัดก็คือที่จังหวัด
สุราษฎร์นคร
สุราษฎร์นคร
กระบี่พังงาภูเก็ตครับ
อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่รับผิดชอบและเรื่องราวของการให้ความช่วยเหลือของสำนักงานชลประทานที่สิบห้าตั้งแต่เริ่มช่วงแรกๆที่ว่าเหมือนคุณบ้านๆเขาเรียกว่าพอเริ่มหน้าฝนบ้านเราเราเตรียมการดูแลในแต่ละพื้นที่รับผิดชอบยังไงบ้างคะ
ครับ ในช่วงนี้นะครับ โอกาสที่จะเกิดพายุฝนนะครับก็เราก็จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดที่จะมีโอกาสเกิดอุทกภัยก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การเกิดอุทกภัยในช่วงห่วงที่ผ่านมาก็จะมีจังหวัด สุราษฎร์ธานีและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชที่เกิด น้ำท่วมนะครับผมข้อเหลาเป็นว่าในช่วงในในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ย
ค่ะ
ประมาณวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบที่ผ่านมานะครับเกิดน้ำท่วม เนื่องจากว่ามีฝนตกหนัก สะสมสี่วันนะครับประมาณสี่ร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรนะครับโดยวันที่มีฝนตกหนักมากที่สุดเนี่ยก็คือประมาณวันที่สิบเจ็ดนะครับมีฝนตกหนักถึง
ค่ะ
สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
ทำให้น้ำในเขตของอำเภอ ไชยาอำเภอท่าชนะ มีระดับน้ำสูงสูงขึ้นนะครับเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและก็พื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจนะครับการให้ความช่วยเหลือของกรมชลประทานก็ได้นำเครื่อง สูบน้ำนะครับพร้อมกับเครื่องผลักดันน้ำไปติดตั้งนะครับเพื่อเร่งระบายน้ำนะครับลดปัญหาน้ำท่วมซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยพื้นที่ตรงสุราษฎร์ตรงนั้นเนี่ยก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ อืมมากันที่นครศรีธรรมราชกันมั่ง
ครับถัดไปก็มาที่บ้านเราที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเวลาเดียวกันนะครับช่วงวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็เกิด
ที่ผ่านมานะคะ
ฝนตกหนักใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีฝนสะสมมากกว่าสุราษฎร์นะครับตรงนี้ที่นครก็ตกประมาณหกร้อยยี่สิบมิลลิเมตร โดยที่ว่ามีวันที่ฝนตกหนักก็คือวันที่สิบเก้า
ค่ะ
ก็ตกเกือบสามร้อยมิลลิเมตรในวันเดียวนะครับก็สร้าง ระดับระดับน้ำทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองท่าเรือ ท่าเรือดีที่สิชนคลองท่าทนคลองกลายคลองไอเขี้ยวคลองเส้าธงคลองท่าดีนะครับรวมไปถึง แม่น้ำปากพนังนะครับก็มีระดับสูงขึ้นนะครับเข้าท่วมพื้นที่ไร่ไร่แห้ง
ค่ะ
เราให้ความช่วยเหลือโดยการไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมทั้งหมดสี่สิบห้าเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องผลักดันน้ำผลักดันน้ำอีกเจ็ดเครื่องนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่ที่ประสบ ผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยเหลืออยู่แค่หกอำเภอในเขตลุ่มน้ำปากพนังนะครับ
ค่ะ
ในอำเภออื่นๆเนี่ยก็กลับสู่สภาวะปกติไปแล้วครับในส่วนของอำเภอลุ่มน้ำปากพนังหกอำเภอเนี้ยก็จะคาดว่านะครับถ้าหากว่าไม่มีฝนตกมามากเนี่ยก็จะกลับสู่สภาวะปกติภายในยี่สิบวัน ครับประมาณยี่สิบวัน
อืม นั่นก็เป็นการสรุปสถานการณ์อุทกภัย แล้วก็การให้ความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นทางในพื้นที่รับผิดชอบหลายมาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีมากันที่นครศรีธรรมราช คราวนี้ค่ะ
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใหญ่แล้วก็มีพื้นที่โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำ
ครับ
หลายท่านนี่บอกว่าอ่างเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตรงนี้เรามีการบริหารจัดการยังไงบ้างคะค่ะ
อืม ครับ อ่างเก็บน้ำนะครับ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ผมจะข้อกล่าวในส่วนที่เกิน มีความจุเกินหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับมีอยู่ห้า
ค่ะค่ะ
ห้าแห่งนะครับ
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยนะครับระดับแรกอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำไส้นะครับที่อำเภอชะอวด
ค่ะ ตามภาพที่เราเห็นนะคะค่ะ
อ่า ครับ แห่งที่สอง ที่กระทูนนะครับ อำเภอพิปูนนะครับแห่งที่สามอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงที่อำเภอพิปูนนะครับแล้วก็อีกสองตัวก็คืออ่างเก็บน้ำสะเม็ดจวนแล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองสร้างที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับเรามีห้า
ค่ะ ค่ะ
ห้าอ่าง อ่าซึ่งก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะเกิดฝนตกหนักเนี่ยทางชลประทานที่สิบห้าได้ บริหารจัดการอ่างเก็บน้ำโดยการพรองน้ำนะครับให้อยู่ในระดับที่
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ของการควบคุมบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำ
ค่ะ
เพื่อรองรับน้ำหลากคือให้มีช่องว่างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งถือว่าเยอะถือว่า มีน้ำอยู่แค่ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีฝนตกหนักเนี่ยเราใช้อ่างตรงนี้ในการรับน้ำหลากได้ คิดเป็นปริมาณน้ำก็ประมาณเจ็ดสิบล้านเลยนะครับคือที่ว่าลดความเสียหายไม่ให้ลงไป ไม่ให้น้ำหลากลงไปด้านท้ายเขื่อนนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีอ่างเก็บน้ำที่มีความจุโดยรวมทั้งหมดเฉลี่ยเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง
อา ในส่วนของการบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำเนี่ยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องราวของการอ่าทดสอบความแข็งแรงของอ่างเก็บน้ำเนี่ยเรามีการอ่าตรวจวัดตรงนี้อย่างต่อเนื่องไหมคะ
ครับมีการตรวจวัดอย่างต่อเนื่องมีระบบ ตรวจวัดพฤติกรรมเขื่อนนะครับซึ่งสามารถรายงานพ้นไปที่สำนักงานชลประทานที่สิบห้าได้นะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงในกรณีที่ว่าน้ำเต็มอ่างเก็บน้ำหรือว่า จำเป็นที่จะต้องระบายผ่านอา อาคารระบายน้ำล้นหรือสปินเวย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถระบายได้อย่างปลอดภัยนะครับ ทางนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนพื้นที่ท้ายน้ำให้ดูตัวล่วงหน้า
อืม เดี๋ยวนี้เรามีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่าในอดีตค่ะ
ครับ
คราวนี้ค่ะพี่น้องหลายคนที่บอกว่าพอไปปากพนังแล้วกลายเป็นที่เที่ยวกลายเป็นจุดเช็คอินแล้วเหมือนกันสำหรับประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ไม่อยากสอบถามข้อมูลตรงนี้ค่ะเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
ประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกอาคารหนึ่งนะที่สำคัญสำหรับการระบายน้ำลุ่มน้ำปากพนัง
อ่า
ใช้ประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์เป็นอาคารหลักในการระบายน้ำของลุ่มน้ำปากพนังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราได้เปิดบ้านทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับเพื่อ พรองน้ำผสมน้ำ จืดน้ำเค็มแล้วก็เตรียมสำหรับรับน้ำลากที่จะผ่านประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ออกไปสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ
อืม ค่ะในเรื่องของการระบายน้ำอะค่ะผอเรามีมีอุปสรรคมีข้อจำกัดที่ที่แลงไงว่ามันเป็นอุปสรรคที่ที่ต้องดำเนินการยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าน้อยคนที่จะถาม
อ่า
คิดว่าการเปิดประตูใช้ครับมันไม่ใช่แบบนั้น
พอเปิดถึงกับน้ำไปเปิดถึงกับน้ำไปนี่เป็นเป็นความคิดของคนทั่วๆไปแล้วว่าไม่เองกันยังยังคิดแบบนั้นแต่พอได้ชุดความรู้จากผอก็เลยคิดว่าไม่ใช่แค่เขาเปิดประตูระบายน้ำแล้วให้น้ำลงเล่ก็แค่นั้นก็คือจบปัญหาแต่จริงๆแล้วอุปสรรคก่อนที่จะเกิดการระบายน้ำเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้น
ใช่ ครับ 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 อุปสรรคก็คือ ระดับน้ำทะเลท้ายประตูถ้ารับช่วงไหนที่รับน้ำทะเลนุ่นสูง วันนั้นเราจะระบายน้ำได้แค่ครึ่งวันเองก็คือ
อ๋อ
อีกครึ่งหนึ่งก็คือน้ำทะเลนุ่นแหละเราไม่สามารถระบายน้ำออกต้องใช้วิธีการปิดบ้านแล้วก็สูบออกซึ่งถ้าเทียบกับ
ค่ะ
การเปิดบ้านเนี่ยปริมาณน้ำที่ออกโดยเครื่องสูบเนี่ยมันจะจะน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ
ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นค่ะที่หลายคนได้ได้ตั้งข้อสังเกตและที่สำคัญถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนในพื้นที่เขาก็จะเห็นกระบวนการทำงานของสำนักงานชลประทานที่สิบห้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้เรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็แนวทางการดำเนินงานโดยเฉพาะในเรื่องของการกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำปากพนังงานนี้ต้องบอกว่าทำกันแบบบูรณาการอยากจะให้ผอ.ได้ให้ข้อมูลเพื่อเป็นการสื่อสารการเข้าใจในแนวทางที่ถูกต้องกันสักนิดหนึ่งค่ะค่ะ
ก่อนจะให้ข้อมูลผมขออนุญาตให้เห็นภาพรวมของของลุ่มน้ำปากพนังก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยพื้นที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตรซึ่งถือว่าใหญ่มากนะครับประมาณเกือบเกือบสองล้านไร่นะครับ เป็น ที่ราบลุ่มที่เกือบครึ่งหนึ่งแหละประมาณเกือบ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรซึ่งสภาพภูมิประเทศแบบเนี้ย จะทำให้มีลำน้ำลำคลองที่เชื่อมถึงกันหมดหลายสาย
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี้ย ลำคลองลำน้ำทั้งหมดที่อยู่ในลุ่มน้ำปากพนังมีจำนวนประมาณหกร้อยเจ็ดสิบสายนะครับคิดเป็นความยาวรวมทั้งหมด ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร
ค่ะ
ไปกับเชียงใหม่ได้เลย <laughs> แล้วก็เป็นคลองที่อยู่ในความรับผิดชอบของชลประทานประมาณสามร้อยห้าสิบสาย หรือว่าประมาณแปดร้อยกิโลเมตร คำถามคือ สายคลองขนาดนี้ความยาวคลองขนาดนี้คิดว่าจะเป็นผักตบประมาณเท่าใด ปริมาณเกือบล้านตันนะครับประมาณเก้าแสนสามหมื่น
ค่ะ
สามหมื่นตัน ซึ่งหน่วยงานที่ดำเนินการจัดเก็บผักตบชวาปัจจุบันนี้ก็คือหน่วยงานเดียวมีกรมชลประทานอาจจะมีบางส่วนอาจจะรวมกับกรมโยธาธิการและสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองนครศรีธรรมราชก็ช่วยอยู่ด้วย
ค่ะ
ซึ่ง ถ้าเทียบกับปริมาณผักตบชวามันคนละคนละเรื่องกันเลยมันน้อยน้อยน้อยว่ามากนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนอกจากว่าชลประทานเป็นหน่วยงานเดียวที่ดำเนินการแล้วเนี่ย
ค่ะ
เครื่องจักรเครื่องมือก็ทุกมาก็มีข้อจำกัดงบประมาณมีข้อจำกัดนะครับไม่สามารถเก็บได้ได้ทันกับการเติบโตของผักตบของผักตบชวาครับการเติบโตของเขาเนี่ยเร็วมากนะครับ
การเติบโตเนาะ ค่ะ
มีรายงานการวิจัยว่าผักตบชวาเนี่ยสามารถ เติบโตได้ วันละประมาณแปดสิบอ่าประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อคิดเป็นพื้นที่ผิวน้ำที่ที่ปกคลุมผิวน้ำนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจากหนึ่งตอนเนี่ยสามารถเพิ่มให้เป็นหกแสนตอนได้ภายในหกเดือน นะครับหรือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักๆนะครับที่อยู่ในลุ่มน้ำปากพนังซึ่งที่นี้วิธีการแก้ปัญหา คิดว่าหน่วยงานชลประทาน หน่วยงานเดียวเนี่ยไม่สามารถทำทำได้ต้องมีการบูรณาการไล่ๆหน่วยงานนะครับอย่างเช่น สำนักงานโยธาธิการผังเมืองรวมกับอบจหรือว่าอบตอำเภอ
ค่ะ
ที่อยู่ในเขตลุ่มน้ำปากพนังทั้งหมดนะครับช่วยกันรวมมือกันในการเก็บผักตบ พร้อมกันทั้งหมดและก็เก็บให้หมดลุ่มน้ำหลังจากนั้นก็คือ เป็นวิธีการควบคุมอาจจะเก็บเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้ ผักตบชวาเพิ่ม จนถึงปริมาณที่ว่าไม่สามารถควบคุมได้นะครับ
ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นวิธีการบูรณาการที่ที่ควรที่จะร่วมมือกันในอนาคตของลุ่มน้ำปากพนังครับ
ค่ะ อันนี้ถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านว่าผักตบชวาที่ว่าเราดำเนินการอ่าจัดเก็บแล้วเนี่ยเรานำไป ตรงไหนคะ
ตอนนี้ถ้าในส่วนที่กรมชลประทานดำเนินการจัดเก็บเนี่ยก็จะเก็บกองไว้ที่ข้างตลิ่งบางส่วน
อ๋อ
แต่จุดหลักๆที่ที่เก็บเนี่ยก็คือหน้าประตูทอกนะครับหน้าประตูทอกวิภาประสิทธิ์ก็จะเก็บขึ้นกองบริเวณตลิ่งแล้วว่าแล้วก็จะมีที่ที่เป็นลานกว้างนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะ ขนใส่รถบรรทุกแล้วก็ไปกองไว้ ถ้าประชาชนหรือว่าพี่น้องเกษตรกรต้องการที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดไปเป็นไปเป็นปุ๋ยหมักก็สามารถเข้าไปขอรับได้
อืมนั่นก็เป็นแนวทางการบริหารจัดการในช่วงของสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชรวมถึงอีกหลายๆจังหวัดที่อยู่ในความรับผิดชอบต่อข้อคำถามอีกหนึ่งอย่างเมื่อสักครู่ท่านผอ.ได้คุยกันในเรื่องของการสนับสนุนทางเครื่องมือเครื่องจักรนะคะช่วงแรกว่าการบริหารจัดการน้ำตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนเครื่องผลักดันน้ำสนับสนุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตู้ควบคุมแล้วก็เครื่องสูบน้ำที่หลายชนิดหลายขนาด
อืมครับ
ตรงนี้ค่ะหลายฐานก็อาจจะสงสัยว่าพื้นที่ขนาดไหนถึงจะใช้เครื่องสูบน้ำขนาดไหนและต้องใช้อุปกรณ์ส่วนควบอะไรบ้างในการที่จะดำเนินการข้อการรับการสนับสนุนจากสำนักงานชลประทานที่สิบห้าตรงนี้ค่ะผลที่ว่าเราได้ลงพื้นที่ช่วยแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า อ่าข้อมูลแรกนะครับก็คือในสำนักงานชลประทานสิบห้าเนี่ยก็จะมีเครื่องจักรเครื่องมือ นะครับถ้าแยกเป็น เครื่องจักร
ค่ะ
ครับก็จะมี เครื่องสูบน้ำอยู่ประมาณแปดสิบเครื่องนะครับเครื่องผลักดันน้ำยี่สิบเครื่อง
ค่ะ
เรือกำจัดวัชพืช ห้าลำ รถบรรทุก ขนาดต่างๆสี่สิบห้าคันนะครับเครื่องจักรกลหนักอีกสิบสองคันในส่วนของเครื่องจักรเครื่องมือที่ท่ามเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยการตามนโยบายก็คือสามารถ
ค่ะ
ข้อถ้าเป็นประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็สามารถข้อ มา ที่สำนักงานชลประทานสิบห้าโดยผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าผ่านอบตมาก็ได้นะครับถ้าเป็นงานขุดลอกก็สามารถดำเนินการ เช่นเดียวกันนะครับสามารถข้อมาได้ผ่านอบตครับ
ค่ะต่อข้อคำถามอีกหนึ่งประเด็นที่คุณผู้ชมทางบ้านหลายฐานให้ความสนใจโดยเฉพาะสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบแต่หลายฐานนี่บอกว่าตั้งแต่มีโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชก็ค่อนข้างที่จะโครงการน่ะยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่ามองเห็นภาพไปในวันข้างหน้าแล้วว่าจะช่วยเหลือบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ได้มากๆเลยทีเดียวไม่อยากจะให้ผอ.ได้ให้รายละเอียดรายละเอียดเรื่องนี้กันสักนิดนึงแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะมาโฟกัสกันเรื่องนี้ชัดๆว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไงไปถึงไหนอะไรกันบ้างแล้วช่วงนี้ให้ข้อมูลกันสักนิดนึงค่ะ
อือ ครับ ครับอ่ะก็ข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับ อุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ยโครงการบรรเทาภัยเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งแม้ว่าจะอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็ตามนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อในเมื่อว่าน้ำจากคลองท่าดีในมีในปริมาณมากขึ้นซึ่งระดับหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้อง ใช้คลองพันน้ำเนี่ยช่วยในการลดน้ำลากหรือว่าตัดยอดน้ำลาก
ค่ะ
ป้องกันหรือว่าลดความเสียหายของน้ำจำนวนมากที่จะเข้าในเมืองนครศรีธรรมราชนะครับโดยใช้ คลอง พันน้ำเนี่ยที่อยู่กำลังการก่อสร้างเนี่ยรับน้ำลากส่วนหนึ่งผ่านไปทางถนนสายเบญจมานาโพนะครับหรือถนนสายสี่หนึ่งศูนย์สามนะครับแล้วก็ผ่านท่อลอด
ค่ะ
ไปออกอีกฝั่งหนึ่งของถนนแล้วก็ไล่ลงคลองระบายน้ำ สายหนึ่งนะครับไปออกคลอง วังบัว
ค่ะ
ไปออกคลองท่าเรือ แล้วก็ไปลง หัวตุดผ่านไปออกปากนครแล้วก็ออกทะเลโดยที่ไม่ผ่านเมืองนะครับซึ่ง ผลประโยชน์ตรงนี้ถือว่า สามารถลดปริมาณน้ำได้ส่วนหนึ่งนะครับสร้าง ทำให้ ลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในเมืองนครครับ
ค่ะในขณะที่ผอให้ข้อมูลค่ะไม่อยากให้ทีมงานใดได้ขึ้นภาพสร้างภาพข่าวของโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชค่ะมีมีภาพมาฝากด้วยว่าจุดสำคัญจุดต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรกันบ้างผอจะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในตรงนี้นะคะแล้วก็สำหรับความคืบหน้าของโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยต้องบอกว่า เราจะต้องขยายผลกันอีกสักหนึ่งครั้งเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พี่น้องประชาชนนี้ให้ความสนใจกันมากๆคาดว่าถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จเนี่ยจะเกิดผลอะไรต่อพื้นที่ในเชิงบวกกันบ้างค่ะ
สำหรับผลประโยชน์ของโครงการนี้นะครับก็จะ ลำดับแรกลดความเสียหายจากอุทกภัยในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชรวมทั้งพื้นที่ตำบลที่อยู่รอบๆข้างโครงการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลประโยชน์ที่สองก็คือในช่วง ฤดูแล้งนะครับ ใช้น้ำสามารถใช้น้ำที่นอนคลองในคลองระบายน้ำเนี่ย สำหรับการอุปโภคบริโภคหรือเพื่อการเกษตรก็ได้นะครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นภาพรวมวันนี้ค่ะภารกิจของสำนักงานชลประทานที่สิบห้าค่ะในการรวมคลี่คลายสถานการณ์อุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะยืนยันเน้นย้ำการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะกำลังของบุคลากรเรามีอุปกรณ์ต่างๆที่พร้อมสนับสนุนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบุคลากรก็เป็นสิ่งสำคัญเน้นย้ำให้กับผู้ชมทางบ้านรวมถึงช่องทางการประสานงานกับสำนักงานชลประทานที่สิบห้าในช่วงท้ายสักนิดนึงค่ะ
ครับเรื่องของบุคลากรนะครับ มีเจ้าหน้าที่ที่ประจำ ศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำของสำนักงานชลประทานที่สิบห้าและก็ ที่ประจำอยู่ตามโครงการชลประทานต่างๆนะครับในสังกัดของสำนักงานชลประทานสิบห้า
ค่ะ
จะมีศูนย์วิเคราะห์เพื่อทำหน้าที่ติดตามสถานการณ์น้ำฝนน้ำถาและก็คาดการณ์นะครับถ้าเกิดว่าคิดแล้วว่าอาจจะเกิด ความเป็นไปได้ที่จะเกิดอุทกภัยก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ยังมี เจ้าหน้าที่สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องมือพวกเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำ
ค่ะ
เรามีคนพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ทุกสถานการณ์ครับ
ต้อง ต้องบอกว่าไม่เพียงแต่สถานการณ์อุทกภัยในช่วงปลายปีสำนักงานชลประทานที่สิบห้ากรมชลประทานเขาเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในช่วงของน้ำแล้งเราก็ดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ่า
ในช่วงของน้ำแรงในช่วงสิ้นหน้าฝนนะครับก็จะเข้าสู่ฤดู แล้งนะครับก็จะมีซ่องพื้นที่ สำหรับ ที่จะต้องใช้น้ำต่อไปนะครับก็มีทางด้านพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งอันดามันเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นการใช้น้ำสำหรับ การทำปลูกข้าวนาปีแล้วก็
อา
การ ปลูกพืชผักพืชสวน ไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นนะครับ
ค่ะ ก็คือข้อมูลตรงนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะข้อคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์น้ำหลากข้อการช่วยรับการช่วยเหลืออย่างไรเรื่องของสถานการณ์น้ำแรงเราก็มีการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะปลูกอะไรในช่วงหน้าแล้งให้ได้ ผลผลิตมากที่สุดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็ปรึกษากันได้ค่ะกับสำนักงานชลประทานที่สิบห้าค่ะเรื่องราวยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้คงจะต้องบอกว่าทิ้งท้ายให้ติดตามในตอนต่อไปโดยเฉพาะความคืบหน้าลงลึกรายละเอียดในเรื่องของโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชวันนี้น่าเสียดายหมดเวลาแล้วค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะสำหรับท่านผู้อำนวยการปิติหนูเมืองค่ะผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่สิบห้ามาให้ข้อมูลในรายการวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมมาด้วยตลอดค่ะไม่พร้อมด้วยผอ.และทีมงานขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ